Det gjør du sikkert.
Og fått bort stingene i skogen og.
สวัสดีค่ะมื้อนี้เลิกงานแล้วก็ให้พี่ใหญ่มาส่งถึงบ้านป้าก้อยเลยจ้ะ โอ้ยมันน่ะวิวพี่น้องเอ้ย วิวขาว มันก็เศร้าๆเนาะนี่เอามาฝากกันจ้ะ วันนี้มากินข้าวกับป้าก้อย สวัสดีค่ะ มาจ้ะ เอาเน้นนี่นึกว่าปลาร้าแล้วนี่ตำมะละกอกัน
ปลาร้าอยู่นี่นี่จ้า
มามาอึ๊บนี่ได้เล็บฉีก
โฆษณาปลาร้าให้เขาเลยเหรอ
บอบอโคเหรอ ไม่โคหรอก โอ้ยอยู่ไหนล่ะ น้ำตรงน้ำตาล
ไปไหนก็ขาดปลาร้าไม่ได้
น้ำตรงน้ำตาล
ฮะ
น้ำตาล
เอาเอาเนี่ยเอาน้ำตาลข้างล่างอะลูก
น้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลปิ๊บ
นี่ไง
อืมตำแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ไม่ได้ไปไซทำงานแล้วก็เลิกงานก็มากิน วนไปจ้ะ อืมค่อยก็ดึง
มันต้องอย่างนี้สิ โอ้โห วันนั้น ทำไมนึ่งข้าวทำไมมันไอ้นี่วะ
ก็นึ่งอย่างนั้นแหละ
ไม่
ก็ใช่ซินึ่งข้าวเอาข้าวสวยมานึ่งข้าวเหนียว
เอาข้าวเจ้ามานึ่งเป็นข้าวเหนียวอ่ะ
เงือดลาย
อืม
แล้วมันก็จะสุกบ่
โอ้โห ต้มข้าวต้มเอาเอากลับมาต้มข้าวต้มยังไม่สุก
ลงมะนาวอยู่ไหนจ๊ะ
เอามะขามไปแทนละ
โอ้ยมันจะแซ่บบ่ไม่มะนาวมะนาวหมดแล้วเหรอจะจะแบ่งมาให้กิน
นี่ไง
เอามา
อ่ะ นี่ไงมีมะนาวไอ้เนี่ยมันจะแซ่บเนาะ
โอ้ย มันจะคือแบบปะก้อย
แก
อืม
ไอ้แวงแกมันบอกว่า
มันก็ทำงานม่วนไปเลยค่อยไม่มีคน
แวงแกนะนะ
ก็ทำ
เมื่อวานนี้โทร
ก็ทำให้มันดีที่สุด
โทรหาแวงแกบอกฉันจะต้องทำอาหารอะไรพวกนี้มาอย่างนี้นะ
อืม
โอ้โห นางจัดบอกเปิ้ลมาให้ถาดเดียว
เสร็จแล้วจ้า
ค่อยไปจัดเพิ่มอีกสอง
ส้มตำบุกฮงเฮิมจ้ะทอดปลา thank you มาเด้อจ้า กินข้าวกับน้ำกันค่ะ มีปลาทอด ส้มตำพุงเฮิม แค่รสจ้ะ
อยู่นี่ยังมีปลานี่กินนะ เดี๋ยวจะไปเอาอีกสักสองกิโลก่อน
อ๋อ
ไม่ต้องทอดกรอบๆนี่อร่อยนะ
อืม มีไข่ด้วย ปลาพี่พรเอามาฝาก
จืดสนิทเลยชอบตรงที่จืดแล้วมันไม่มี
อะไร
มันไม่ตุไง
อืม อากาศเศร้านะ
อือหือ
หิมะลงตอนค่อยทำงานอะหิมะค่อยคิดว่าโอ้
ค่อยเดินขึ้นมา
เดินไปไง
อืม เดินตากหิมะขึ้นมาเซย
อืมทำอยู่ออฟฟิศมืดๆเรามองออกไปแล้วหน้าต่างหิมะ
ทำงานก็ทำไปเรื่อยๆอะแต่ไม่ทำความสะอาดไม่เห็นทำเลยทำงานตรงไหนก็ไม่เห็นเรื่อยๆสักทีนะรีบกลัวงานไม่เสร็จ
อืมของความเหลืองานคือเขาเวลาเขาตั้งไว้ห้าชั่วโมง ก็โอ้ยได้ตั้งชั่วโมงกว่าทำอะไรวะเนี่ย เดินขึ้นเดินลงไปจัดของให้เขา
นี่บอสเธอมันมันเบลอร์เปล่าวะ
ฮะ ทำไม
ยี่ยี่ยี่ห้าห้องให้หกชั่วโมง
เพราะว่าห้องนั้นมันใหญ่ไง ห้องห้องยิม ห้องเก็บของห้องซักมันใหญ่นะ
แต่
วันนั้น วันนั้นมันไม่สกปรกมันก็คงคิดนะ
แต่ห้าชั่วโมงดันให้เท่าไหร่วะ
สิบสิบสามห้องมันเบอร์หรือว่ามันคิดว่าวันเนี้ยมันคิดว่าเขาเรียกอะไรนะ
ถูถูถั่วให้มันไปหน่อย วันนั้นให้มันไปเยอะได้เหรอ
เออ ไม่คิดว่าเขาจะจะในช่วยมั้งวันมั่ววันนั้นงานเขาเยอะไง
อืม
วันจันทร์อะ
อืม
ปกติงานมันจะไม่เยอะเลยวันจันทร์
อืมแล้วให้หกชั่วโมงนึงใช่ไหม
ให้หกชั่วโมง
เธอก็ทำไปได้เนาะ
ก็ยังเหลืออยู่เวลาอยู่นะปกติมันจะมีคนอนิตามาช่วยใช่ไหมล่ะ อันนี้เขาป่วยเขาเลยไม่มาเขาก็คนเดียว <laughs> รอรออยากให้งานจ้ะรอให้งาน
ต้มตำแซ่บแซ่บเนาะ
อืมทำงานวันจันทร์ยี่สิบสี่ห้องหกชั่วโมง วันนี้ทำสิบสามห้อง บวกกับห้องข้างนอกอีก ห้องข้างนอกให้ชั่วโมงครึ่งนะ
เหรอ
เออ ข้างนอกอะ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำข้างนอกอีก แต่ว่าข้างบน วันนี้หนูก็ถูมาบ้างแล้วล่ะนิดหน่อยจ้ะพี่น้องข้างงานรอเรื่องงานเรียกเพชรตัวจะยังเฮ็ด แต่ว่าตีบริไทยบรรยากาศการทำงานให้เบิ่งเพราะว่า มันเป็นห้องอันเขาเรียกว่านะห้องไม่มีคนอยู่นะจ๊ะก็ถ้าเขาจะท้ายก็ต้องขออนุญาต
ป้าก็ใส่ทีมงานป้าเฉยอ้าวป้าก็ถามบอกมันนะ
อืมแต่ว่าห้องไหนที่เขาออกไปแล้วโอเคอยู่แต่ห้องไหนที่เขามีของ
อืม
มีเจ้าของอยู่ไม่ไม่ควร
ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายอันนี้นะห้องเป็นเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืม
โฆษณาให้เขาเสร็จ
ไม่ต้องขอ <laughs> มันมีมันมีโรงแรมเดียวอยู่อยู่มันนวดเลย
Litt sånn som om du synger. Det blir det dere. Ok? Da var du mye bedre til det her nå enn du var før.
Ja.
Greit?
Nå får jeg sagt til jo.
Må du pakke sekken din og sette den ut i gangen.
Og da får jeg sagt til jo.